ทำอะไร สะกิดอะไร สะกิดอะไรโอ้ <laughs> เอานี่เหรอเอ้ยไป ไปดิเราน่ะเดี๋ยวไปโอ้โห มันเกินไปเว้ยไอ้อ้วนเนี่ย กินด้วยหน่อยได้ไหมข้าวโพดแม่อยากกินด้วยหน่อยอ่ะ โอเค อร่อย อร่อย รออะไร รอแล้ว ตัวรอแม่ทำอาหารให้กินโอ้วันนี้ทำโจ๊กค่ะโจ๊กนะแต่ว่าตักมาไว้แบบนี้ก่อนเพราะว่ามันร้อน โจ๊กแล้วก็ใส่ มันมีหมูเด้งด้วยอ่ะ ใช้หม้ออ่าอะไรเรียกว่าอะไรนะ หม้อหุงข้าวอ่ะ ทำ มันจะมีฟังก์ชันหม้อหุงข้าวที่เป็นโจ๊กอ่ะนะ เนี่ยยังไม่ได้ปรุงนะแต่ว่าอาจจะมีรสชาติจากจากผักแล้วก็จากหมูเด้ง นะที่มันปรุงมาแล้วอะ นี่ก็เลยมาเป่าเนี่ยไอ้ลูกชายก็มารอเนี่ย รอแบบน้ำลายไหลอ่ะเพราะมันทุ่มนึงแล้วไงทุ่มครึ่งแล้วไงพี่โตเขาหิว รู้เลยว่าพี่โตหิว ใช่ครับคุณแม่ครับสิงโตหิวมากเลยครับ รอก่อนรอก่อนสิงโตรอก่อนนะลูก สิงโตรอก่อนนะลูกนะ ใจเย็นๆค่ะ อืมกว่าจะได้นอน โอ้กว่าจะได้กินครับเนี่ยเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาพี่เขาไปดูว่าแม่ทำในในใน ในในไอเนี้ยแบบไหนนะโอเคไปเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาพี่เขาไปดู เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากินยังไงแป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะเราทำในหม้อเนี้ย มันจะมีฟังก์ชันว่าให้ทำโจ๊กเนาะ แล้วก็ ดูว่านี่ นี่ค่ะ ทำโจ๊กในหม้อหุงข้าวค่ะดูดู ใส่หมูเด้งนะคะใส่หมูเด้งด้วยให้พี่โต แล้วเหรอลูกโอ้ยสงสารลูกโตหิวแล้วไงคะแม่คะ สิงโตหิวข้าวแล้วครับเนี่ยแม่จะได้มันร้อนอยู่ลูกแป๊บนึงได้ไหมครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอยู่แม่โอ้ยสิงโตหิวข้าวโอ้ดูหน้าสิคะพี่ๆค่ะ มารอหุงข้าวนี่ อ่าเอาอาหารเม็ดใส่นี้ไว้ก่อนละ กินก่อนไหมกินก่อนไหม หิวข้าวกินอาหารเม็ดก่อน
ใจดูไม่อร่อยนะแม่ครับ
อ่านั่นนั่นไงอ่ะรอรอไป ไปเดี๋ยวปิดพัดลมเครื่องตัวนี้ก่อนแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะพี่โตโอ้ยอะไรก็ไม่รู้รกเนี่ย โตไม่เก็บบ้านให้แม่เลย แม่ก็ทำโจ๊กให้พี่โตขยับไปขยับมาอยู่เนี่ย เออ นี่ครับเดี๋ยวแม่จะได้กิน ไป ไปรอค่ะลูกรอแป๊บหนึ่งอุ้ยมันยังร้อนอยู่เลยนะพี่โตเดี๋ยวลิ้นพองดูความหิวของลูกชายโอ้กินได้ทุกอย่างอะค่ะตอนเนี้ย กินได้ทุกอย่างอะค่ะตอนเนี้ยโอ้กินได้ทุกอย่างเลยเหรอ แต่ลูกหนูจะกินทุกอย่างเหรอคะลูกโอ้โห ข้าวโพดน่าเป็นไงคะ โอ้โห โอเคโอเคเดี๋ยวเทละเทละ เทละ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  อืม อืมอร่อยนะขนาดยังไม่ปรุง อะไรยัง เทให้พี่โจก่อน เทก่อนแล้วนึงนะคะ ไปมาแล้ว อืม ติดมืออร่อยอร่อยอร่อย อะไรไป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  ไปไปเดี๋ยว เอา น้ำ น้ำมันตับปลาใส่ก่อนไอ้น้ำมันปลาแซลมอนใส่ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง อืม มันร้อนอยู่นะพี่โตใจเย็นๆนะนั่งรอ นั่งลงโอเค อ่ะรอกินนะแป๊บนึงนะ ร้อน <laughs> ว่าแล้วมันร้อนนะดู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  มันร้อนไงก็แม่บอกแล้วไงว่ามันร้อนเดี๋ยวจับดูดิ นั่นมันยังอุ่นๆอยู่เลยเนี่ย ลิ้นพองแน่ๆเลยลิ้นพองแน่ๆเลย ดูสิดูสิลิ้นพองแน่ๆเลย อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหมลูกโอ้ โอเค อร่อยครับคุณแม่ครับอร่อยมากเลยโอ้โหกินให้หมดนะให้สมกับนั่งรอสองชั่วโมงนะโอเคไหม กินให้หมดนะ โอเคไหมโอเคครับคุณแม่ครับโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่มาดูผลงานสิงโตได้เลยนี่กินอย่างอร่อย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  อร่อยอร่อยมากเลยครับคุณแม่ครับ โอ้ ดูดูโอ้ยกล้องไม่โฟกัสด้วย อ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่ามันเป็นยังไง โอเคไปแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูว่าน้องกินหมดไหมเนาะ โอเคมาดูฝีมือกันโอ้ ดู เหลือแค่นี้เองเนี่ยสิงโตเหลือกินเหลือแค่นี้ค่ะ เหลือแค่นี้แล้วยังไงแล้วกินน้ำแล้วเดินมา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  เดินมา แล้วก็ ทำอะไรกินเสร็จแล้วก็นอนไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นกรดไหลย้อน อะโตไม่รู้จักหรอ นะเขาน้องๆอย่างโตอิ่มมากเนี่ยท้องมันแน่นมากเลยเนี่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 ยยังแข็งอ่ะ อ้าวคุณแม่คะ โตหิวไงโตก็ซัด เลยเหรอโตซัด เลยแม่งั้นแม่ยังไม่ปรุงไอ้นั่นดีกว่านะเอาตักมาแล้วก็มาปรุงข้างนอกดีกว่านะเผื่อพรุ่งนี้พี่โตกินด้วยโอเคป่ะ นี่ครับแม่มันอร่อย มันอร่อยมากเลยครับแม่ครับเห็นเจ้าชอบมันมากเลยอะครับคุณแม่ครับเออเหรอหนูชอบเหรอลูก ชอบก็ดี ชอบก็ดีครับสัมภาษณ์หน่อย โจ๊กเมื่อกี้อร่อยไหม อร่อยครับแม่ครับจะบอกว่าแม่อร่อยแล้วไม่ให้กินอีกเหรอหืมมันดูหน้ามันนอนนอนเหรอมึงก็นอนโอ้โหหน้า เปียกไปเปียกน้ำมาเปียกน้ำมา ตรงขนคอแผงคอนี้แบบเป็นชังกระตังแล้วโอ้ยหีเขาหมอบอกว่าไม่ให้อาบน้ำเจ็ดวันเนี่ยจะทนได้ไหมเนาะจะได้กี่วันเนาะเริ่มเหม็นแล้วเหม็นว่ะเหม็นหมาเหม็นเหม็นเหม็นแม่คะอย่าไปเรียกถึงเจ้าเลยครับถึงเจ้าแค่ มันชอบกินเฉยๆอะแม่ค่ะดูดูดู โอ้ย ดู นี่นะ ได้เหรอ ได้ค่ะคุณแม่ครับโอ้ยดูหน้าสิครับ กินข้าวอยู่เหรอครับพี่พี่ครับถึงเรากินข้าวอยู่แล้วหน้าอย่างโตมันนอนเออดู เดี๋ยวแม่ก็กินนะอย่ามาแย่งแม่นะ เดี๋ยวแม่ปิด เลิกทำงานแล้วอย่าแย่งคนนะเคปะ นี่ยังโตคันอีกแล้วแม่ครับยังโตจะอาบน้ำครับ ไม่อาบหรอกเดี๋ยวฉีดสเปรย์ สเปรย์อะไรอีกแล้วเออสเปรย์หอมอะสเปรย์หอมสิงโตไม่ชอบมันเลยอะแม่ค่ะ แม่ค่ะ อ่ะเดี๋ยว พอยังพอได้พอได้พอแล้วครับ มีคนอยากไปกินต่อค่ะ ไม่อิ่มหรอลูกหรือยังไง ไม่อิ่มหรอกครับ เหลือถ้วยไว้ให้แม่ล้างหน่อยก็ได้นะลูก อร่อยมากเลยเหรอโอ้ดูดูดูกินจนหมดเลยอะ เหลือแม่เหลือนิดหน่อย เหลือนิดหน่อย โอ้ยโต๊ะจนทำให้แม่จับเจ้าโต๊ะโต๊ะโต๊ะมันน่าก็แม่ครับแม่ครับเจ้าใจอะครับ พอได้ยัง พอได้ยัง ไม่พอครับแม่ครับ ไม่พอหรอกโตไม่พอหรอกแม่แม่โตไม่พอดูดิดูดิไปดูโตกินสิไปดูโตโตโตกินสิแม่ ครับลูก เอาไว้ให้ได้ล้างหน่อยได้ไหมครับลูก อะไรมันจะขนาดนั้นโอ้เหลือนิดหน่อยเอง โอ้โหเลอะเทอะโอ้ ดูดูตาดูตาอยากจะกินอีกโอ้หมดพรุ่งนี้ค่อยกินครับลูก แม่ทำกับข้าวอร่อยใช่ไหม ใช่ครับ ฝีมือแม่เลยครับ ฝีมือแม่อะไรครับคุณแม่ครับ เออก็กินน้ำต่อ เอ๊ กล้องไม่โฟกัสกล้องไม่โฟกัสเออ กล้องไม่โฟกัสเลยเออนี่โฟกัสแล้วเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ย ต้องไปล้างไหม หืม อืม กล้องไม่โฟกัสเลย ไปไหนเดินตาม เดินตามจุดเดินตามจุดโอ้แม่ครับ โจอิ่มแล้วอิ่มจริงเปล่า เดี๋ยวแม่กินนะหนูไม่ต้องมายุ่งนะ ขอกินอีกจักหน่อย ขอกินอีกจักหน่อยเดี๋ยวบ่แม่ค่ะ ไม่ได้ไม่ให้กิน เดี๋ยวแม่ ดูได้ไม่ยอมเดี๋ยวไม่กล้ากินหรอกแม่ มาอีกแล้ว นู่นไม่มีเปิดพัดลมให้ตรงโน้นอะ ดู โอ้ยกล้องไม่โฟกัสพี่น้องเอ้ย ดู อืมถึงภาพจะเบลอแต่ก็รักเธอสุดหัวใจนะคะ ฝากพี่พี่เอ็นดูสิงโตด้วย มาแล้วนะ มาแล้วลาพี่เขาไปเลย ลาพี่เขาก่อนเลย โอ้ยสายไฟเนี่ยสายชาร์จเนี่ยสายชาร์จแม่เนี่ย มาลาพี่เขาเลย ลาลา พี่ค่ะ คุณพี่คะผมสิงโตไปแล้วนะคะ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากเอ็นดูสิงโตด้วยนะโอ้ยเนี่ยกล้องมันมาแล้วพี่โตกล้องชัดแล้วชัดแล้วล่ะค่ะแม่แล้วสิงโตหล่อยังหล่อหล่อที่สุดเลยเนี่ยขาหายสิงโตขาหายสิงโตขาหายไปไหนแม่คะสิงโตนอนทับขาตัวเองครับเฮ้ยเหรอสิงโตขาหายไปเนี่ยไม่ได้ครับสิงโตแค่นอนทับขาตัวเองอุ้ยดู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 ไปแล้วไปแล้วโอเค ไปไหน ไปไหนนู่น น่ามาแล้วมาลาลาพี่ขับก่อนไป ไปแล้วนะคะสิงพี่สิง หยุดเลย จะเห่าทำไม ไม่ต้องแม่ ดู เก็บผ้ามาดิไม่ต้องไปคาบรองเท้าไม่ต้อง ไปแล้วนะคะไปแล้วพี่โตมาเร็ว มาเร็วดูใส่หางนกแจ๊กตกแจ๊กอยู่นู่นมานี่ ไปแล้วนะคะพี่พี่ค่ะเดี๋ยวไปไปเล่นผ้าเสื้อกันไปแล้วนะคะ ไป ไปเลย ฟาดเลย เล่นอะไรมั่วซั่ว เออ เล่นอะไรมั่วซั่ว ไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สิงโตด้วยนะเป็นกำลังใจให้สิงโตในการทำคลิป ต่อด้วยนะคะฝากเอ็นดูน้องด้วยนะ นี่ ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ